นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิศ ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวคลองสาม หมู่ที่สองทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ณ โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงขอนำเสนอนางวาสนาชัยบัณฑิต
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิศ ดอทคอม
หรือนกเบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง หลานสาวนายสมนึกชมชื่น อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองวันนี้เราขออาสามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวคลองสาม หมู่ที่สอง เพื่อพัฒนาชุมชนหมู่บ้านของเราให้เข้มแข็งดีกว่าเดิม สารงานต่อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ก่องานใหม่ตั้งใจพัฒนา
เดอะทิศ ดอทคอม
โปรดเลือกนางวาสนาชัยบัณฑิต เบอร์สี่ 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 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง โปรดเลือกนางวาสนาชัยบัณฑิต หรือนก เบอร์สี่ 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 วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนสามัคคีราชบำรุง เข้าคูหากาเบอร์สี่
โหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดี เอ้าโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โห